สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast 2021 Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk 2021 มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยดิฉัน ก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด และมุมมองของบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ ค่ะสำหรับตอนที่ 20 นี้นะคะ เราจะมาเล่ากันถึง Terra Cycle กับผู้ชายที่เปลี่ยนขยะล้นเมืองให้เป็นเงินล้นกระเป๋าค่ะ ทอมซากี้นะคะ จากเด็กหนุ่มที่เล็งเห็นปัญหาของขยะสู่บริษัทชื่อดังระดับโลก ในแต่ละปีประชากรทั่วโลกเนี่ยทิ้งขยะเฉลี่ยปีละ 2.1 พันล้านตัน หรือเทียบเท่ากับสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐานโอลิมปิก 820,000 แห่งค่ะ มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าในอนาคตข้างหน้านะคะ โดยที่ขยะเหล่านี้เนี่ยจบลงที่การกำจัดด้วยการฝังกลบเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนี้ยังพบว่าเรานำขยะรีไซเคิลเพียงร้อยละ 16 หรือประมาณ 323 ล้านตันเท่านั้น ขณะที่อีก 950 ล้านตันเนี่ยถูกทิ้งเรี่ยราด และในจำนวนขยะไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่นำมารีไซเคิลนั้นส่วนหนึ่งเป็นผลงานของชายคนนี้ค่ะ ที่ให้ความสำคัญกับ ให้ความสนใจและก็ให้ความสำคัญกับการรีไซเคิลขยะ จนเป็นแรงผลักดันให้เขาก่อตั้งบริษัทขึ้นเพื่อแปรรูปขยะไร้ค่าให้กลายเป็นเงินพร้อมทั้งเป็นการลดปริมาณขยะโลกไปด้วยในตัว ทอมซากี้นะคะ เกิดที่ประเทศฮังการี จากนั้นเมื่ออายุได้ 4 ขวบเนี่ยครอบครัวได้ย้ายไปตั้งรกรากยังต่างประเทศ สุดท้ายนะคะ พากันไปอยู่ที่ประเทศแคนาดา ซากี้เนี่ยเล่าย้อนความหลังว่าฮังการีในสมัยนั้นเนี่ยเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ ประชาชนต้องได้รับอนุญาตจากทางการก่อน จึงสามารถที่จะซื้อทีวีได้ ซึ่งอาจต้องรอถึง 1 ปี ในขณะที่แคนาดานั้นเป็นการเป็นเจ้าของทีวีสักเครื่องช่างง่ายดายเหลือเกิน จนผู้คนเนี่ยทิ้งทีวีเครื่องเก่าเปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่กันเป็นว่าเล่น ในทุกวันศุกร์ที่เขาและพ่อขับรถออกไปชมวิวกันเสมอนั้นจะเห็นทีวีที่คนไม่ใช้แล้วนำมาทิ้งกองโตไม่ต่างจากภูเขาขนาดย่อม เขาและพ่อจึงจอดรถลงไปเลือกเครื่องที่สภาพที่ยังดีอยู่นำกลับบ้าน เหตุการณ์นี้นะคะทำให้เขาเริ่มมีแนวคิดเรื่องขยะเหล่านี้ขึ้นมา ประกอบกับได้รับแรงบันดาลใจจากพ่อของเพื่อนที่เป็นผู้ประกอบการในแคนาดา จึงตั้งใจแน่วแน่ว่าจะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองซากี้ตอนนั้นนะคะวัย 19 ปี ในขณะนั้นเนี่ยตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อสานต่อไอเดียที่เขาคิดไว้ โดยก่อตั้งบริษัท TerraCycle ร่วมกับจอห์น บีเยอร์ในปี 2002 ที่สหรัฐ โดยสินค้าตัวแรกของบริษัทก็คือปุ๋ยอินทรีย์จากมูลไส้เดือน แม้ว่าภายใน 5 ปีหลังเนี่ยก่อตั้งบริษัทจำหน่ายปุ๋ยได้ราว 3-4 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ก็ยังประสบภาวะขาดทุนจึงต้องหันมาวางกลยุทธ์ทางธุรกิจกันใหม่ รูปแบบธุรกิจครั้งใหม่นี้นะคะ คือการเปลี่ยนขยะให้กลายเป็นสิ่งของที่มีประโยชน์ใช้สอยได้อีกครั้ง และในขณะเดียวกันนะคะ ก็ทำกำไรให้กับบริษัทด้วย โดยการรวบรวมสิ่งที่คนทั่วไปคิดว่านำกลับมารีไซเคิลได้ยากอย่างเช่นก้นบุหรี่แคปซูลใส่กาแฟ ซองห่อขนมบิสกิต และนำมาผ่านกระบวนการแปรรูปเป็นวัตถุดิบต่างๆ ส่งจำหน่ายต่อให้กับผู้ผลิตสินค้า รวมทั้งเปลี่ยนขยะเหล่านั้นเป็นถุง ม้านั่งหรือว่าถังขยะ และการนำก้นบุหรี่ผลิตเป็นพาเลตพลาสติก โดยขยะทั้งหมดนะคะ มาจากการทำสัญญารับขยะมากำจัดกับบริษัทต่างๆ โมเดลนี้ได้เริ่มต้นขึ้นในปี 2007 และใช้มาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ มีผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากการเปลี่ยนขยะเป็นสิ่งของต่างๆ ถึง 200 ประเภท วิธีการนี้นะคะ ไม่ใช่การรีไซเคิลแต่เรียกว่าการ upcycle หรือเรียกอีกอย่างว่าการนำกลับมาใช้ใหม่แบบสร้างสรรค์ หรือว่า creative reuse ส่วนที่นำกลับมา upcycle ไม่ได้ก็จะนำเป็นรีไซเคิลเป็นวัตถุดิบสำหรับผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆในตอนนั้นนะคะ ซากี้เนี่ยถือเป็นนักธุรกิจอายุน้อยสายเลือดใหม่ที่มีแนวคิดค่อนข้างแหวกแนวไม่เหมือนใคร เพราะว่าเจ้าตัวจะใส่กางเกงยีนตัวเดิมทุกวัน ยกเว้นในช่วงวันหยุดที่ต้องนำไปซักทำความสะอาด โดยให้เหตุผลว่าต้องการบริโภคทรัพยากรของโลกให้น้อยลง ในปี 2019 นะคะ TerraCycle ได้เปิดตัว Loop ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มรองรับและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์ที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ สามารถป้อนบริษัทผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์สินค้าบริโภคไม่ว่าจะเป็นอาหาร ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดของใช้ในครัวเรือน และผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนบุคคล โดยได้รับความร่วมมือจากบรรดาห้างสรรพสินค้าที่เข้าร่วมโครงการลดขยะนี้ด้วย แนวคิดของบริษัทคือทุกอย่างสามารถรีไซเคิลได้ นอกจากนี้นะคะ TerraCycle เนี่ยยังมีโครงการให้บุคคลทั่วไปสามารถมีส่วนช่วยในการลดขยะบนโลก โดยช่วยกันรวบรวมขยะและส่งไปยังบริษัทเพื่อนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มีประโยชน์ต่อไป โดยที่บริษัทที่ร่วมโครงการกับ TerraCycle นะคะ จะเป็นผู้ออกแบบค่าใช้จ่ายในการขนส่งขยะ และยังสามารถสะสมแต้มในการเก็บขยะเป็นเงินไปบริจาคให้แก่หน่วยงานต่างๆได้อีกด้วย ผ่านมา 19 ปีนับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท TerraCycle นะคะ ช่วยลดปริมาณขยะไปได้แล้วหลายพันล้านชิ้น และขยายไปแล้วกว่า 21 ประเทศทั่วโลก ซากี้และ TerraCycle ได้รับรางวัลหลายร้อยรางวัลสำหรับความพยายามในการเป็นผู้ประกอบการและความพยายามในการพัฒนาที่ยั่งยืนของเขา อาทิ รางวัลจากสภาเศรษฐกิจโลก นิตยสาร Forbes สำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมสหรัฐ รางวัล CEO อันดับ 1 อายุต่ำกว่า 30 จากนิตยสาร INC และรางวัล CEO แห่งปีจากนิตยสาร CR เป็นต้น ทั้งนี้นะคะเราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการรีไซเคิลขยะกองโตได้ด้วยการลงทะเบียนเข้าร่วมโปรแกรม และเลือกผลิตภัณฑ์ที่เราไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นหลอดยาสีฟัน ซองขนม เครื่องสำอาง หรือแม้กระทั่งก้นบุหรี่ จากนั้นเริ่มเก็บขยะเหล่านั้นที่เราได้ลงทะเบียนไว้แล้วส่งไปให้ TerraCycle ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เรายังสามารถสะสมแต้มจากการเก็บขยะและนำไปแลกเป็นเงิน เพื่อบริจาคให้แก่หน่วยงานและมูลนิธิต่างๆได้อีกด้วย โอ้โห คือแบบใช้คำว่าสุดยอดมากได้เลยนะคะสำหรับความตั้งใจจริงในการดูแลสิ่งแวดล้อมของเขา หวังว่าชีวิตของทอมนะคะ จะเป็นต้นแบบที่ดีให้ทั้งก้อยแล้วก็คุณผู้ฟังได้เรียนรู้นะคะ ขอบคุณข่าวสารและข้อมูลดีๆนี้จาก Post Today ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก้อยและTIPMSE Talk คงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันใหม่ตอนหน้า อย่าลืมนะคะถ้าคุณผู้ฟังมีคำถามหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือสิ่งแวดล้อมกับเราสามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE ค่ะ TIPMSE TIPMSE แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า มาทอล์กเรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ